ขึ้นมาจากน้ำมัน
ขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้วครับ
มันขึ้นมาอีกแล้ว แสดงว่าชั้นบนมันคืออะไร
มันคือน้ำมัน
น้ำมันมันอยู่ชั้นบนตลอดเลยไหมคะ
เนี่ยตรงเนี้ยครับที่เป็นฟองครับ
อยู่
มันเป็นฟองอันไหนลองเขย่าอีกรอบหนึ่งสิใครจะเขย่า
เนี่ย ผม
สเปคเขย่าเลยสเปคเขย่าแรงๆ จากนั้นวางสังเกตการสังเกตตรงขวด
อ้าวเปลี่ยนอีกแล้ว
มันเป็นสีอะไรคะ
สีขาว
สีครีม
สีครีมแสดงว่าน้ำกับน้ำมันมันทำไมกัน
ผสม
ผสมกันแต่ทรายนั้นทำไมอยู่ที่ไหนเหมือนเดิม
ข้างล่าง
ทรายมันอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมเพราะทรายมีความหนาแน่นใช่ไหมคะ
อีก
หนัก
มันหนักมันก็เลยอยู่ข้างล่างส่วนน้ำมันมันมีอะไร
แล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว
มีเบา
มันเบามันก็เลยลอยอยู่ข้าง
บน
บน
อีกแล้ว
อีกแล้วคืออะไรคะ
มันเนี่ยมันเป็นน้ำมันคือน้ำ
อ้าว มันเป็นอีกสี
มันเป็นอีกสีหนึ่งแสดงว่ามันแยกอะไรกันอยู่
มันแยกสี
เรียกสี
แยกสีแยกเขาเรียกว่าอะไรแยกอะไรแยกชั้น
เรียก เรามันอยู่นานมันพุ่งเลยครับ
แยกชั้น